Yuclip.
ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ เปิดไม่ติด เสียบปลั๊กแล้วเปิดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ เราจะมาดูว่าเราจะซ่อมมันยังไง สาเหตุที่หนึ่งก็คือว่าต้องไปเช็คดูที่ว่า capacitor อยู่ตัวในนี้มันยังใช้ได้ปกติหรือเปล่า หรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือว่าต้องเช็คอยู่ตรงนี้ ว่ามันฝืด หรือเปล่า
อันนี้เป็นของมิตซู
ใช่ครับ ขั้นแรกนะครับ ถอดปลั๊กก่อน ถอดปลั๊กสำคัญมาก
อันนี้ปิดวาล์วน้ำก่อนที่จะซ่อมนะคะ
ปิด ชุบโอเค ชัดเลยว่ะ คาปาไหม้ว่ะ ตัวนี้เห็นไหมละลายเลยนี่
โอ้โหกลิ่นไหม้มาเลยอ่ะ
ใช่ปะ นี่ไง กลิ่นเหม็นไหม้มาเลยนะครับ นี่ไส้ไหลออกมาขนาดนี้น่าจะไปแล้ว น่าจะตัวนี้ไหม้ เดี๋ยวเราไปหาซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนกัน โอเค สิ่งที่เราจะต้องไปซื้อก็คือว่าเทปพันสายไฟอย่างดีหนึ่งม้วน แล้วก็เอา capacitor ไปเทียบ ไปซื้อที่ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แนะนำว่าถ้าจังหวัดไหนใครมี ร้านอมรชื่อร้านอมรการไฟฟ้าครับ น่าจะมี เดี๋ยวไปดูกัน ตัวนี้นะครับ60 บาท หลังจากเราไปซื้อมาแล้ว ตัวนี้ capacitor ต้องปอก ยาวขึ้นนิดนึง นี่ไงเข้าไหมล่ะ โอเค เตรียมพร้อมนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาใส่ capacitor พันเข้าไป กับ ปั๊มน้ำ ชึบ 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 พันให้แน่นนะครับ แล้วก็พับลงมา ชึบ เสร็จแล้วก็ โอเค สำเร็จ นะครับ แล้วก็เอา capacitor เสียบไว้ที่เดิม ทุกอย่างพร้อมทุกทางเสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊ก
เปิดน้ำก่อนไปเปิดสวิตช์ก่อน เปิดปั๊มน้ำก่อน
ใช้ได้แล้วนะคะ